หนูกำลังทำอะไรคะ
หนูกำลังทำไฟฟ้าสถิต
ให้ประจุมันถ่ายจาก
จะ
ท่อไปที่ผ้าใช่ไหมคะ
นี่ค่ะ
อ่าพร้อมย่าง
พร้อมแล้วค่ะ
อ่า
โอ้โห ขึ้นบุบๆเลยค่ะคุณพ่อ
อ่า
หนูจะมาทำมายากลขยับฟองสบู่ค่ะ ว้าวว้าวว้าว ฝากกดติดตามหนูด้วยนะคะเพื่อนๆ ที่ Channel Aris&Atom Can Do It นะคะ